สือธรรมบทภาคที่ห้าไป หน้าที่เก้าเรื่อง เทพธิดาชื่อว่าราชะถึงตรงคาถานี้ คาถานี้บรรทัดแรก อันนี้
ปุญญัญเจ
ปุญญัญเจคาถานี้เราเจอบ่อยถ้าแยกก็ แยกก็จะเป็นตัวอะไรกับตัวอะไรเนี่ย ปุญญัง
ปุญญังกับเจ
ปุญญัง กับเจ คือวิชาแปลมันไม่มีปัญหาเรื่องการแยกศัพท์แต่สัมพันธ์เนี่ยเราต้องแยกศัพท์ให้เขาเห็น แล้วก็เจ หากว่าปุริโสนว่าบุรุษ กยิรา พึงกระทำ อันนี้เราแปลว่าพึงเพราะอะไร เพราะมันลง อะไรวิพัฒน์นะ อายะวิพัฒน์มันก็มาจากกรธาตุเหมือนเดิม แล้วก็ อะไรยีระอ่ายีระ
กันยิลา
ยีระปัจจัยปัจจัยนอกแบบของกัตตุวจกในหมวดตนะในหมวดตนะธาตุแหละตนะธาตุเรา ในในในมันคือหมวดตนะธาตุมันลงโอแต่ว่าในตรงเนี้ย มันมีลงยีระปัจจัยนอกแบบอีกตัวหนึ่ง แล้วก็อายะวิพัฒน์อายะวิพัฒน์สามารถแปลงเป็น อา ได้แล้วก็ลบที่สุดธาตุของกอของรอเรือทิ้งไปเหลือแต่กอไก่ ก็เป็นยีระบวกกับอายะเป็นอาก็เป็นกยิราฉะนั้นนี่คืออักขยะ หากว่าอนุบุรุษพึงกระทำซึ่งบุญไซ ต่อมาอันนี้ก็ขึ้นมาทานอีกขึ้นมาทานว่าอะไร บริโสนว่าบุรุษ กยิราฐานีลงวิพัฒน์อะไรอีก
ลงเอถา
นะ
ลงเอถา
เอถะโอเคยังจำกันได้อยู่ เห็นไหม ก็ลงเอถะก็ลบ A หรือเอา ก็เอา A เป็น R ไปมันก็เลยเป็นกยิราถะก็แปลว่าพึงเหมือนกันฉะนั้นเอถะมันอยู่ในฝ่ายของของ อัตโนบทเอถะเอรัง ก็ขึ้นมาทานก็คือบุรุษว่าบุรุษ กะยิราถะพึงกระทำส่วนเอนังตัวนี้ก็คือตะสัมนั่นเอง ก็คือเอนังก็โยก โยกอะไรดี ข้างบนเหมือนเดิมเออประโยคข้างหน้าเมื่อกี้นี้ก็คือบุญยัง อันว่าบุรุษพึงกระทำซึ่งบุญนั้นปุณปุนังบ่อยๆแล้วก็
บ่อย
ต่อมา กยิราถะก็คือเอถะก็ขึ้นประธานเป็นบทบุรุษอีกก็คือปุริโสนว่าบุรุษกยิราถะพึงกระทำฉันทาง ซึ่งความพอใจตามหิโยกอะไร
ๆเย
ปุญเยหรือปุญญัมหิในบุญนั้นจากนั้นก็ขึ้นปุริโสมาตามหิก็โยกปุญญัมหิหรือปุญเยมาอันว่าบุรุษพึงกระทำซึ่งความพอใจในบุญนั้น ตรงนี้อ่ามันเป็นประโยค อ่าเหตุผลนะเราก็อาจจะ ใส่หิเข้ามาช่วยแปลก็ได้ที่จริงมันไม่ใส่มามันก็ไม่ผิดนะเพราะว่านี่มันไม่มีอยู่ เพียงแต่ว่าไอโซนด้านล่างเนี่ยมันมีในแก้มันมีอ่ะแล้วก็เลยหนุนมาแปล ก็เลยเอาให้เหมือนอย่างที่มันอยู่ในแก้ก็หิเพราะว่า อุจโย อันว่าการสั่งสมขึ้นนี่คือตัวประธานปุญญสะ ซึ่งบุญอ่ะตัวนี้เราเรียกชื่อสมันว่าอะไรเมื่อกี้เรียนไปแล้ว ฉันทีกัมมะในอุจโยอวการสั่งสมขึ้นปุญญศาสตร์ซึ่งบุญสุโข เป็นสุขหรือเป็นเหตุนำสุขมาให้ อะไรคุมผ้า โหติย่อมเป็น ดังนั้นต้องคุมประโยคให้อยู่ด้วยอันว่าการสั่งสมขึ้นซึ่งบุญเป็นเหตุนำมาซึ่งสุขแล้วก็โหติย่อมเป็นอิติดังนี้ อ้าวมาพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งไม่ต้องยกศัพท์ หากว่า อันว่าบุรุษ พึงกระทำซึ่งบุญไซ อันว่าบุรุษพึงกระทำซึ่งบุญนั้นบ่อยๆอันว่าบุรุษพึงกระทำซึ่งความพอใจในบุญนั้น เพราะว่า อันว่าการสั่งสมขึ้นซึ่งบุญเป็นสุขย่อมเป็นดังนี้ เราก็มาเจอแก้อัด แก้อัดตัดสัทโถ นี่เราเคยเรียนไปเรื่องที่สองมาแล้วนี่มันแยกเป็นอะไรตัสสะ ตัสสะกับอโถตัสสะโยกอะไรเข้ามา คาถาวัจนสะตรงนี้ที่ต้องเพิ่มมาคืออะไร ปันดิเตนะ แล้วก็เวทิตโพ เทอมแรกเรายังไม่ค่อยทำปัญหาแปลสักเท่าไหร่เทอมเทอมสองได้ทำฉะนั้น เราก็ลองแปลแปลผิดแปลถูกไปก่อนอ่าพอให้รู้หลักการไปก่อนยังไม่เข้มงวดมาก อาโถว่าเนื้อความตัสสะก็โยกคาถาวัจนสะแห่งคำอันเป็นพระคาถานั้นแล้วก็เปิดไปก่อน ว่าเปิดตรงนี้ว่า อ่าแล้วก็เข้าเลขในสเจ ถ้าว่าปุริโสว่าบุรุษการยะพึงกระทำปุญญังซึ่งบุญ มีไซไหม ไซ ถ้าในประโยคไหนมีนิบาตบอกปริกับหลังจากแปลจบประโยคแล้วให้มีคำว่าไซ ประโยคต่อมา เกียร์กุมภาคือตัวไหน นี่กโรธะกโรธะตัวนี้ นะตรงนี้เราจะขึ้นตุมเหมาใช่ไหม ใช่ไหมใช่ บอเลย ก็เพราะว่าในคาถาเราไม่ได้ขึ้นตุมเหอะไรมาเลยฉะนั้นในแก้อัดมันจะมีตุมเหมาได้ยังไง ฉะนั้น มันก็คือเป็นกยราถะตัวเนี้ยอ่าฉะนั้นตัวนี้ก็คือ ถ้าเรา ไม่รู้สือมาเราก็จะผิดปอตรงนี้ก็ต้องยกให้เขาไปเพราะมันมองไม่ออกจริงๆแต่เราถ้าเกิดเราเข้าใจเรื่องคาถาเนี่ยตัวเนี้ยมันคือเอถะ มันคือเอถะนะ อ่ามันลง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 กระธาตุโอปัจจัยแต่ว่ามันลบเอทิ้งฉะนั้นตัวเนี้ยจะต้องแปลว่าพึงไม่ได้แปลว่าย่อมฉะนั้นตัวเนี้ยคือตัวที่ออกมาเนี่ย ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีมันเป็นแปลว่าย่อมก็ได้ถ้าแปลว่าย่อมมันต้องขึ้นตุมเหแต่ตัวนี้แปลว่าพึงพึงมันคือเอถะ ฉะนั้นตัวนี้ก็คือประธานต้องปริโสให้ดูในคาถาด้วยว่าคาถามันเคยยกอะไรคาถานี้ไม่เคยยกตุมเหเลยฉะนั้นในแก้อัดมันไม่ควรจะมีตุมเหเข้ามาเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นก็ขึ้นมาปุริโสว่าบุรุษ แล้วก็อโนรมิตวา ไม่ งดแล้วหรือไม่งดเว้นแล้วก็ใส่ตัวปริติเข้าไปก่อนใช้อะไรดี จิน ฮะ จินตเนนะ เราใช้จินเตตวาก็ได้แต่ว่าจินตตวาจะต้องแปลก่อนก็คืออันว่าบุรุษคิดแล้วว่า อย่างเงี้ยแล้วค่อยแปลกริยากุมภาก็คือไม่งดไม่งดแล้ว แล้วก็พึงกระทำบ่อยๆแต่ถ้าเกิดเราแปลจากข้างหลังมาเนี่ยไม่งดเว้นแล้วก็ต้องใส่จินตเนนะเข้ามาด้วยความคิดอิติว่า ประโยคแรก เอกวารังเมปุญญังกตังอันนี้ถ้ามองแล้วมันควรจะเป็นประโยคอะไร ประธานอยู่หน้ากริยากุมภาค ตัวนมิตาอยู่หน้านี่มันเป็นโครงสร้างของประโยคอะไร กรรมวาจกฉะนั้นเอาตัวประธานก่อนปุญญังอันว่าบุญโครงสร้างของกริยากิจหรืออักขยะมันคล้ายๆกัน ถ้าเป็นกรรมอ่ะเอาตัวประธานก่อนแล้วก็หาตัวอนะวิกตา คือปยพัฒน์ที่แปลว่าอันก็อันว่าบุญเม อันเรากระตัง กระทำแล้วเอกวารัง เส้นวาระหนึ่งก็จบไปหนึ่งประโยคประโยคต่อมาเอานี้เราใช้อลังเป็นตัวประธานอรัง อะไร อันว่าพอละ ถ้าอลังแปลว่าอันว่าพอละ ก็จะเป็นลิงคถะ ถ้าอันว่าอย่าเลย ก็ปริเสทะลิงคถะ ฉะนั้นตัวเนี้ยมันควรจะอันว่าพอละหรือว่าอันว่าอย่าเลย ส่วนเอตาวตาเนี่ยเอตาวตาเนี่ยตัวนี้จะทำเป็นวิเศษณะของ ปุญเยนะอลังอันว่าพอละเอตาวตาปุญเยนะ ด้วยบุญมีประมาณเท่านี้ อิติดังนี้ฉะนั้นเอตาวตาตัวเนี้ยใช้เป็นวิเศษณะของปุญเยนะปุญเยนะเป็นกรณะในตัวประธาน ตัวประธานเราแปลว่าอันว่า พอละ พอสิ เนี่ยตรงจะเอามันไม่อยากเลยว่าพอละ เอาหน้าพอละถ้าแปลว่าเอาหน้าพอละ อ่า ก็จะเป็นอลังก็จะเป็นลิงกถะ คืออลังเป็นลิงกถะอลังตัวนี้ใช้เป็นตัวประธานนะไม่ได้ใช้เป็นเกียรติกุมภาอลังอนาพอละก็เป็นลิงกถะแต่ว่าถ้าแปลว่าอันว่าอย่าเลย แล้วก็อลังก็จะเป็นปริเสทะลิงกถะ เพราะนั้นเราแปลว่าพอละก็เอาเอตาวตาวิเศษณะของปุญเยนะปุญเยนะกรณะในอลังอลังลิงกถะ อีกครั้งหนึ่ง อ่าอันว่าบุญอันเราก็ทำแล้วสิ้นวาระหนึ่งอันว่าพอละด้วยบุญมีมาเท่านี้แล้วก็ปิดอิติดังนี้แล้วก็กโรธะแปลว่าอะไร พึง พึงกระทำเพราะว่าเป็นเอถะวิพัฒน์พึงกระทำปุณณปนัง บ่อยๆ ประโยคต่อมาเกียร์กุมภาคอยู่ไหนอ่ะนี่กโรธะเอวะ ก็มองคือเอถะนะตัวนี้คือมองเป็นเอถะ ก็คือลบเอทิ้งไปเหลือแต่ถะ เสร็จแล้วประธานตัวนี้จะขึ้นอะไร ปุริโสสิเราขึ้นปุริโสมาตั้งแต่แรกจะปุกโลทำไม ปุริโสว่าบุรุษ กโรธะ พึงกระทำฉันทัง ซึ่งความพอใจ ฉะนั้นถ้าตัวที่มีอยู่ในคาถาอยู่หน้า แล้วมันอธิบายถอยออกมาหาข้างหลัง จะต้องเป็นศัพท์ชนิดเดียวกันนะต้องมีพัดเดียวกันฉะนั้นเราจะเรียกว่าแปลไข แปลไขคือเพิ่มคำว่าคือว่าเข้ามาก็คือคือว่าก็คืออธิบายว่าความพอความพอใจมันคืออะไรก็คือความชอบใจ คืออะไรอีกก็คือความอุตสาหะก็จะไขเป็นทอดๆมาก็ อันว่าบุรุษพึงกระทำซึ่งความพอใจการไขคืออ่านซ้ำตัวแรกก่อนฉันทางคือว่ารู้จริงซึ่งความชอบใจรู้จริงคือว่าอุตสาหังซึ่งความอุตสาหะ แล้วก็ ตัมหิปุญเย ในบุญนั้น แล้วก็กรณคเนปิ แม้ในขณะเป็นที่กระทำแล้วก็ตัสสะยกอะไร ปุญญสะ ซึ่ง บุญนั้น แล้วก็จบ พึงกระทำนั่นเทียวเอานั่นเทียวไปก่อนพึงกระทำนั่นเทียวซึ่งความพอใจคือว่าซึ่งความชอบใจคือว่าซึ่งความอุตสาหะในบุญนั้นแม้ในขณะเป็นที่กระทำซึ่งบุญนั้น ตัสสะก็เป็นวิเศษณะของปุญญสะปุญญสะจะสัมผัสว่าอะไร ชาติกรรมะในไหน ตัวไหนที่รับคำว่าซึ่ง แม้ในขณะเป็นที่กระทำซึ่งบุญนั้นตัวไหนเป็นศัพท์นามกิจ มองออกไหมตัวไหนคือศัพท์นามกิจ นี่นี่ตัวนี้มันซ่อนอยู่ตรงนี้ ฉะนั้นเวลาเข้าก็คือเข้าพึ่งศัพท์ก็คือ เอ้าหายมันโดดได้ นี่ ขีดก็คือ ตัสสะวิสนะของปุญญสะปุญญสะก็เป็นสติกรรมะในกรณะขีด ใช่เข้าเข้าพึ่งศัพท์เพราะว่าไม่เอาขณะ เอาแค่ยุปัจจัย แล้วก็เจอกิงกรณาในแก้อัด ต้องทำยังไง ต้อง ไม่ใช่ไข ต้องใส่ปุจฉาเข้ามา มันก็จะมีอิติ ปุจฉา ปุจฉาว่านถามว่า แล้วกิงกรณานี่จะเอา มันเป็นประโยคไม่สมบูรณ์จะเอาอันไหนมาช่วยดี ถ้าจำไม่ได้ถ้าไม่รู้ว่าจะเอาอะไรก็คือเอาข้างหน้ามาทั้งหมดเลยมาแปลนี่ อนุบุรุษพึงกระทำซึ่งความพอใจคือว่าซึ่งความพอใจคือว่าซึ่งความอุตสาหะในบุญนั้นแม้ในขณะเป็นที่กระทำซึ่งบุญนั้นเพราะเหตุอะไร แต่รู้ว่าไอ้ข้อความโซนนี้ มันคือเอามาจากประโยคนี้ มาจากคาถาบาทนี้ ฉะนั้นถ้าเรารู้ว่า ไอ้โซนที่มาอธิบายตรงนี้มันคือข้อความของอ่าถ้าสั้นๆก็คือบาทนี้นั่นเองแล้วก็เอาบาทเนี้ย มาแปลได้เลยก็โยกแค่สามตัวนี้เข้ามา อ่าก็คือเอาปุริโสเข้ามาปุริโสว่าบุรุษแล้วก็กยิราธะพึงกระทำฉันทางซึ่งความพอใจตามหิปุญญีในบุญนั้นแล้วก็กิงกรณา ให้อะไรอิติดังนี้ พอจะเข้าใจไหม เราเอา ตามหิ ฉันทาง กะ ยิราธะ มา ตรงนี้ส่วนกิงกรณาก็เป็นเหตุเหตุในกยิราธะใส่ปุรุโสมาเป็นตัวประธาน อาจารย์ถามว่าอนุบุรุษพึงกระทำซึ่งความพอใจในบุญนั้นให้อะไรอิติดังนี้ เมื่อมีประโยคปุจฉา ต้องมีประโยคอะไร วิสัชนาเราจะเอาประโยคไหนเป็นวิประโยควิสัชนาดีก็เอาประโยคข้างหลัง เอาประโยคถัดต่อมาเนี่ยเออประโยคถัดต่อมาเนี่ยมันเป็นบทตั้งของข้างหลังเราขอมาเอาเอาเอาโซเนี้ยมาเป็น ประโยควิสัชนาละกันแล้วก็เลยใส่ วิสัชนาตรงนี้ วิสัชนาว่าแก้ว่าหรืออันวิสัชนาอิติว่า ก็แปลเหมือนในคาถาหิเพราะว่าอุจโยนการสั่งสมขึ้นปุญญสะซึ่งบุญสุโข เป็นสุขแล้วก็โหติย่อมเป็นแล้วก็อิติดังนี้แปลเหมือนในคาถาเลยทำเป็นประโยคสมบูรณ์ให้ได้ เมื่อ มันเคยเป็นบทตั้ง แต่ดันกลายเป็นประโยค วิสัชนาไปแล้วก็ถือว่าข้างหลังเนี้ยไม่มีบทตั้งก็เลยไม่มีการตั้งอรรถ ฉะนั้น เมื่อมันไม่มีบทตั้งแต่ว่ามันมีอิติอยู่ข้างหลังบทข้างหลังเนี่ยประโยคที่เคยจะมีการตั้งอรรถเนี่ย ก็เลยตั้งไม่ได้ก็เลยต้องให้ทำเป็นประโยค อธิบายแทนเราต้องใส่อโถตรงนี้มาหนึ่งตัวอโถอโถตัวนี้ไม่ได้แปลว่าอันว่าอัดว่านะแปลว่า อันว่าอธิบาย อันว่าอธิบายว่าฉะนั้นอโถตัวนี้คือใส่มาเป็นประโยคอธิบายประโยคที่มันไม่ได้ตั้งอรรถแล้วเพราะว่าบทตั้งกลายเป็นบทประโยคแก้ไปแล้วก็ใส่อโถมาเพราะมีติกำกับอยู่ด้านหลังอโถว่าอธิบายว่า หิ เพราะว่า อุจโย อันว่าการสั่งสมขึ้น ปุญญสะอ่าไม่ใช่ไขไปก่อนเพราะว่าตัวนี้มีในคาถาอุจโยว่าการสั่งสมขึ้นอุจโยคือว่าวุธิ อันว่าการ พอกพูนหรือว่าอันพอกพูน ปุญญสะ ซึ่งบุญ สุโข สุโขแปลว่าอะไรดี ในแก้อัดนะจำไว้เลยในแก้อัดถ้าข้างหน้าแปลว่าเพราะ ตัวหลังต้องหนุนคำว่าชื่อว่ามาช่วยแปลด้วยฉะนั้นตัวนี้แปลว่าเพราะสุโขต้องหนุนคำว่าชื่อว่ามาด้วย ชื่อว่าเป็นสุขหรือเป็นเหตุนำมาซึ่งสุขต้องมีชื่อว่าหนุนมาเพราะข้างหน้าแปลว่าเพราะเนี่ยโตตัวนี้แปลว่าเพราะชื่อว่าเป็นสุขหรือเป็นเหตุนำมาซึ่งสุข แล้วก็อิทะโลกะปะโลกะสุขาวรโตเพราะนำมาซึ่ง สุขในโลกนี้และโลกอื่นแล้วก็คุมภาค โหติ ย่อมเป็น อิติดังนี้ที่อัตโถเป็นตัวเปิด อ่าและอิติอีกตัวหนึ่งที่อัตโถข้างบนมันตัวเปิดมาก็ อิติ อิติดังนี้แล้วก็ตัวที่ยังไม่ได้แปลคือบัณฑิเตนะอัมบัณฑิตเวทิตโพพึงทราบ เดี๋ยวผมแปลให้ฟังอีกรอบแล้วกัน อันว่าเนื้อความแห่งคำอันเป็นพระคาถานั้น ว่า ถ้าว่าปุริโสว่าบุรุษกรายะพึงกระทำปุญญังซึ่งบุญไซ ปุริโสว่าบุรุษอโนรมิตวาไม่ งดแล้วจินตนะด้วยความคิดอิติว่า ปุญญังว่าบุญเมอันเรากระตังกระทำแล้วเอกวรังสิ้นวาระหนึ่ง อารังอาราพอละ เอตาวตาปุญเยนะด้วยบุญมีมานเท่านี้อิติดังนี้กโรธะพึงกระทำปุณปุดังบ่อยๆปุริโสว่าบุรุษกโรธะเอวะพึงกระทำนั่นเทียวฉันทางซึ่งความพอใจฉันทางคือว่ารู้จริงซึ่งความชอบใจรู้จริงคือว่าอุตสาหังซึ่งความอุตสาหะตามหิปุญเยในบุญนั้น ตัสสะปุญญสะกรณคเนปิแม้ในขณะเป็นที่กระทำซึ่งบุญนั้น ปุจฉามาถามว่าปุริโสนบุรุษกยิราธะพึงกระทำฉันทางซึ่งความพอใจตามหิปุญเยในบุญนั้นกิงกรณาเพอะไรอิติดังนี้วิสัชนาว่าอันแก้ว่า หิเพราะว่าอุจจวะอุจจยวะการสั่งสมขึ้นปุญญสะซึ่งบุญสุโขเป็นเหตุนำมาซึ่งสุขหรือเป็นสุขโหติย่อมเป็น อิติดังนี้ อาจจะว่าอธิบายว่าหิเพราะว่าอุจโยว่าการสั่งสมขึ้นอุจโยคือว่าอุทิ อันว่าอันพอกพูนปุญญสะ ซึ่งบุญ สุโข ชื่อว่าเป็นเหตุนำมาซึ่งสุขอิทะโลกะปะโลกะสุขาวนะโตเพราะนำมาซึ่งสุขในโลกนี้และโลกอื่นโหติย่อมเป็นอิติดังนี้อิติดังนี้ปัณฑิเตนะอมดิตเวทิโพพึงทราบ เทศนาวสานีในการพิสูจน์ลงเทศนาสาเทวทีตา วานางทิพดานั้นทิตาวะ ยืนอยู่แล้วเทียวปัญจจัตตาลีสโยชนะมัตตเก ในที่สุดแห่งโยชน์เท่าใด ไม่ใช่ห้าร้อยนี่ห้าสิบนี่สี่สิบห้า ในสุดแห่งโยชน์สี่สิบห้าแล้วก็ แล้วก็ปาปุณิบรรลุแล้วโสตาปฏิปรังซึ่งโสดาปฏิผลอิติท้ายท้ายเรื่อง แปลว่า ดังนี้แหละเราเรียกว่าอิติสัพสมาปนะ เอาเรื่องของนางเทพธิดาชื่อว่าราชะจบแล้ว ให้จบหน้านี้แล้วกัน อ่า นิติตัง อีกหน้าหนึ่งแล้วพี่เอาหน้าเอาตรงนี้ให้จบด้วย เวลายังเหลืออีกเยอะก่อนจะทำปัญหา อนาถบิณฑิกะวัตถุ อันว่าเรื่องของใครของเศรษฐีชื่อว่าอนาถบิณฑิกะ มายาวุจเตงข้าพเจ้าจะกล่าวสถานพระสัตดาวิหารโตเมื่อประทับอยู่เชตวเนในพระเชตวันอรภะ ทรงปรารภอนาถบิณฑิกังซึ่งเศรษฐีชื่อว่าอนาถบิณฑิกะกเถสิแต่แล้วอิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้อิติว่าปาโปปิปัสสติภัทรังภัทรังดังนี้เป็นต้น แล้วก็หิต้นเรื่อง ไม่รู้มีวันนี้มีคำนี้หรือเปล่านะหิ ดังจะกล่าวโดยพิสดารอนาถปิณฑิโก อันว่าเศรษฐีชื่อว่าอนาถบิณฑิกา เกี่ยวในระหว่างตัวแรก วิกีริตวา เรียรายแล้วจตุปัญญาสโกติทนัง ซึ่งทรัพย์มีโกฏ ห้าสิบสี่ข้างบนมันข้างบนนี่มันคือนี่นี่สี่สิบห้าแต่ข้างล่างนี่คือห้าสิบสี่เรียรายแล้วซึ่งทรัพย์มีกฎห้าสิบสี่เป็นประมาณพุทธศาสนี ในพระพุทธศาสนาอุทิศะ เจาะจงอันนี้มันคือตวาปัจจัยนะมันแปลงตวาเป็นยะและแปลงยะกสะเป็นสสะแต่ว่ามันแปลหลังกิริยาตวาปัจจัยอีกทีหนึ่ง เวลาสัมพันธ์อ่ะตัวเนี้ย จะเป็นกิริยาวิเศษณะในวิกิริตวาตัวนี้ เป็นตัวขยายกิริยาที่เป็นตัวปัจจัยด้วยกันเองแต่ตัวมันเองไม่ออกคำมาแล้วเรียรายแล้วซึ่งทรัพย์มีกฎห้าสิบสี่เป็นประมาณในพระพุทธศาสนาเจาะจงวิหารังเอวะซึ่งวิหารนั่นเทียว มาประโยคลักษณะเอาลักษณะนามก่อน สัทธลิคันเมื่อพระศาสดาวิหารันเต ฮะ ประทับทำไมประทับอยู่ๆประทับอยู่ไม่ได้เหรอ ถ้ามันถ้ามันไม่มีคำว่าประทับก็อยู่ๆแล้วก็มีประทับแล้วก็ประทับอยู่พอ อ่าเมื่อพระศาสดาประทับอยู่อ่าเพราะว่าประทับก็คือก็คืออยู่แล้วแล้วก็อยู่อีกตัวนึงคืออันตปัจจัยเมื่อขันเมื่อขันเมื่อนะไม่ใช่เมื่อขันเมื่อพระศาสดาประทับอยู่เชตวนี ในพระเชตวัน แล้วก็ตรงนี้ ยังไม่ได้จบประโยคต้องแปลต่อไปนี่คัจติ ย่อมไปมหาอุปัฏฐานานิ สู่ที่บำรุงใหญ่ทั้งหลาย ตีนี้สามเทวสิกัง ทุกๆวัน อ่า พอมาประโยคต่อมามันมีนิบาตต้นข้อความฉะนั้นต้องเริ่มต้นประโยคใหม่ต้องมีตัวประธานนะแต่ไม่สามารถใช้ประธานร่วมได้ถึงแม้จะเป็นประธานเหมือนกันเพราะว่ามันมีนิบาตต้นข้อความจะ ก็ขึ้นมาอนาถปิณฑิโก อันว่าเศรษฐีชื่อว่าอนาถบิณฑิกาคัจฉันโต เมื่อไป เมื่อไปแล้วไปยังไงต่อ ถ้าจะแปลให้ง่ายจงใส่จินติตวามาตรงนี้ เออ ผมจะแปลให้ง่ายก่อนแล้วจะแปลให้ยากอีกทีนึง
จินจินตเนนะได้ไหม
อ่า ไม่ไม่ไม่ จะแปลให้ง่ายก่อนแล้วผมจะแปลให้ยากเหมือนที่หลวงพี่ต้องการอีกทีนึง อ่า ก็อันว่านาถบิณฑิกาเศรษฐีเมื่อไปจินตตวาคิดแล้วอิติว่า ก็ทาราวาอันว่าสมณเณรทั้งหลายหรือทาราวาหรือว่าอันว่าภิกษุหนุ่มทั้งหลาย นี่โอโลไกยุง พึงแลดู หัตถังปิแม้ซึ่งมือ เมของเราแล้วตรงนี้ใส่จินตเนนะอ่ะจินตเนนะ ด้วยความคิดอิติว่า อนาถบิณฑิโก อันว่าเศรษฐีชื่อว่าอนาถบิณฑิกะขึ้นมาทานมาอนาถบิณฑิโกอาทายะ ถือเอาแล้วกิงนุโขซึ่งอะไรหนอแร อาคาโต มาแล้วแล้วก็อิติปิดก่อน ดังนี้ อีกตัวหนึ่ง ดังนี้แล้วก็ตุชะหัตโถนามะชื่อว่าผู้มีมือ แปลเป็นวิเศษณะไปให้ง่ายคือชื่อว่าผู้มีมือเปล่า ชื่อว่าผู้มีมือเปล่าแล้วก็นักขตะปุโพ เป็นผู้ไม่เคยไปแล้วแล้วก็โหติย่อมเป็น ฉะนั้นแปลให้ง่ายก็คืออันว่าก็อันว่านาถบิณฑิกะเศรษฐีหรือว่าเศรษฐีชื่อว่านาถบิณฑิกะ เมื่อไป คิดแล้วว่าอันว่าสมณเณรทั้งหลายหรือว่าอันว่าภิกษุหนุ่มทั้งหลายพึงแลดูแม้ซึ่งมือของเราด้วยความคิดว่า อันว่าเศรษฐีชื่อว่านาถบิณฑิกะหรือเศรษฐีเฉยๆก็ได้ถือเอาแล้วซึ่งอะไรหนอแลมาแล้วแล้วก็ดังนี้ปิดดังนี้แล้วก็ตุชาโถนามะแปลเป็นวิเศษณะธรรมดาเลยชื่อว่าผู้มีมือเปล่านักตะปุโพเป็นผู้ไม่เคยไปแล้วแล้วก็โหติย่อมเป็น ถ้าแปลให้ยาก ก็ ก็อันว่าเศรษฐีชื่อว่านาถบิณฑิกะ ตุชะหัตโถ นามะ นกตะปุโพ ชื่อว่าเป็นผู้มีมือเปล่าเป็น เป็นผู้ไม่เคยไปแล้วด้วยความคิดว่า แปลให้ยากคือชื่อว่าเป็นผู้มีมือเปล่าแล้วก็ใส่อุตวามารับตรงนี้ก่อน เป็น แล้วก็เป็นผู้ไม่เคยไปแล้วแล้วค่อยใส่จินตเนนะด้วยความคิดแล้วก็อิติว่าแล้วก็แปลเหมือนเดิมเมื่อกี้นี้พอจบก็ ดังนี้ ดังนี้ แล้วก็ ย่อมเป็น หาหาไม่ได้แปลพร้อมไปแล้วไงเป็นผู้ไม่เคยไปแล้วด้วยความคิดว่า ฉะนั้นถ้าแปลให้ยากก็แปลแบบในหนังสือนั่นแหละ <laughs> เป็นผู้ชื่อว่ามีมือเปล่าเป็นแล้วก็เป็นผู้ไม่เคยไปแล้วแล้วก็ใช้จินตนานะเป็นตัวเปิดถ้าแปลให้ง่าย ก็คือคิดแล้วว่าเปิดไปก่อนแล้วก็แปลตุจาโถนามะในเป็นวิเศษณธรรมดาชื่อว่าผู้มีมือเปล่าแล้วก็นักตปุโพเป็นผู้ไม่เคยไปแล้วแล้วก็โหติย่อมเป็น อีกประโยคนึงขออีกประโยคนึง เอ้ยขอให้จบ แล้วก็ตัวนี้คืออะไรมาอนาถบิดิโกอันว่าเศรษฐีชื่อว่าอนาถบิดิกะ คัจโต เมื่อไปปาโตในเวลาเช้าคาหาเปตวาวะหนุนปุกรังขึ้นมา ยาบุคคลให้ถือเอาแล้วยาคุง ซึ่งข้าวต้มขจติ ย่อมไปอีกนิดนึงคือมันทามาเยกตะ อนาถปิดิโก อันว่าเศรษฐีชื่อว่าอนาถบิดิกะ กตะปาตราโส ผู้มีอาหารบุคคลพึงกินในเวลาเช้าอัน กระทำแล้ว ศัพท์นี้เวลาเจอแล้วแปลได้ไหมเนี่ย นะมันมีกตะ มันมีปาโต มันมีอาโส นี่ แยกสมาคืออาโสก็คือมาจากอสัทธาในความกินลงหน้าปัจจัยท่านอาโสตัวเดียวนี่ก็ยกอาหารโรมาเป็นตัวประธาน คืออาหารอบุคคลพึงกิน ในเวลาเช้าปาโตแล้วก็กตะอันกระทำแล้วแล้วก็เป็นสัพสมาก็ยกอนาถบิดิกะอนาบิดิโกมาอนาถบิดิโกมาเป็นตัวประธาน อันว่าเศรษฐีชื่อว่านาถบิดิกะ ผู้มีอาหารบุคคลพึงกินในเวลาเช้าอันกระทำแล้วแล้วก็หาเปตวายามบุคคลให้ถือเอาแล้วเภสัชชานิ ซึ่งเภสัชทั้งหลายสปินวนีตาทินิ มีอะไรบ้างสปิ เนยใสและ นวนีตาคืออะไรและเนยข้นเป็นต้นขจติ ย่อมไป